เนี่ยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft วันร้อยวันนรกนั่นเอง ซึ่งเรามีข่าวร้ายมา ตอนที่เรายังไม่ได้อาทิตย์เพิ่งเข้ามาบ้านแตกเพราะ creeper และซอมบี้บุกเข้ามาเต็มเลย
Copper นะ copper
เฮ้ย
copper
creeper กับชาวบ้านพวกนั้นที่มันเข้ามาแย่งเตียงเราแล้ว
copper บอกว่า copper
ไปดูศพปนาดิ จริงๆตอนแรกมันเป็นหลุมลึกลงไปเลยนะเพราะว่าโดน creeper ระเบิดตอนเข้า map มา โหยังแบบยังกันแน่เอ้ยตรงนั้นด้วย บันไลมากเลยอะวิ่งหนีแทบตายโอ้โห อืมเสียดาย
ไม่ตายหรอก
เสียดายไม่ไม่ได้ถ่ายเทคนั้นมา
นี่ครับปะโอกังเอมเนียลังธรรมโก กับเมโก
ต้องมาถมถมพวกนี้ เมื่อกี้ใช้
เอาไม่ปิดบ้านนะ
เอ้า เมื่อกี้ใช้ขนมปังตีซอมบี้ตาย
ฮะไอ้เหี้ยแข่งกันนานๆเลยเหรอวะ
ใช่ <laughs> ใช่
ตรงบังฝรั่งเศส
เองฟังไม่ผิดหรอก โอ้ย เองเด้งออกจากเกมอย่างเงี้ย
เอ้ยจริงดิ
เองฟังไม่ผิดหรอกขนมขนมปังสามารถตีหัวซอมบี้แตกได้
เปิด เปิดก็ผิดดิ
เฮ้ย บ้า เฮ้ย ได้สลับมานี่หว่าตอนที่บ้านระเบิด เอาไปซ่อมบ้านดีกว่า ตอนนี้คือขาดแคลนมากเลยเพราะก็ดูสภาพบ้านดิ ไม่เหลือเลยสภาพบ้าน จะบ้าตายดูสภาพบ้านดิ เราต้องคิดอะไร ไอโม ไอโม โมโม
อะไร
อ่าเอ็งหาอาหารอะไรมาซ่อมบ้านหน่อย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูของ
หาดินเนี่ยเอาดินมาทุบด้วย
นี่ดิน ดินเต็มเลย โอ้ยค้างค้าง คลิปนี้หวังว่าจะอัดได้นานนะ บ้านระเบิดไปแล้วก็ยังยังต้องมาช่วยซ่อมบ้านอีก
มั้งนะ ฉันฉันฉันเป็นเรือตึง
เรือประตูก็พัง โอ้โห บันไลมากเลย ดีนะเช้า โอ้โห ไม่งั้นนะตอนมืดนี่ตายไปแล้วโอ้โห ตายไปแล้ว โอ้ย
ห้อง
น้ำท่วมบ้านเลย <laughs> ทำแต่อะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน อยากรู้จริงเลยทำไปทำไม
ปลาแล้ว
โอ้ยปลา
เก็บน้ำแล้ว
ไอไอโมปลามันขึ้นไปแล้ว อืม อืม เฮ้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องหาอะไรมาเติมบ้านอีกเนี่ยบ้านมันไม่แข็งแรงใช้ใช้ดิน แถม creeper เพิ่งระเบิดไปต้องปิดหน้าต่างหมดแล้ว หน้าต่างอันตราย
ที่จะห้ามมามามา
เสียงซอมบี้
มาป้องกันบ้าน
<laughs> หาป้องกันบ้านด่วนเลยตอนเนี้ย เจอครีป creeper ระเบิดไปตอนเมื่อกี้ โอ้โห เข็ดเลย
ต้องน้ำไม่ต้องน้ำต้องน้ำต้อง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 เอาท่วมบ้านเลย
<laughs> อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวปลาว่ายหนีออกมาไม่เอา บันไลเลยเมื่อกี้ บ้านระเบิด ไม่มีใครอยู่ขอดีกว่า แลกกับเตียงนี้ มาเป็นใช้อยู่มา เว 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 ต้องการหา สิ่งของอุปกรณ์ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเลย เราเราเราก็ได้แค่ ไอโม น้ำท่วมหมู่บ้าน
เกี่ยวอะไรด้วย
<laughs> ดูดิ น้ำท่วมหมู่บ้านละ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 เสียงมันอัดเข้าก็ไม่รู้ เสียงมันอัดมันไม่เข้าเพราะเราอยู่ไกลจากตัวไมค์ โลโลโลโอเคดีดี เราต้องการอะไรนะ อ๋อไม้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 
ก็ก็เนี่ยเนี่ยวิวิธีวิธีป้องกันอย่างเดียวเนี่ย
เองว่าว่าควรตั้งชื่อแมปใหม่แล้วตั้งชื่อว่าเอาชีวิตรอดในในในทะเลทรายร้อยร้อยวัน <laughs> จริงไหมล่ะแถวนี้มีแต่ทะเลทราย ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ว้าวหล่าล่าฟักทอง ที่ไม่มีฝนตกไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้ว
มีน้ำกินแล้ว
ที่น้ำร้อน ว้าว ไปผจญภัยกันโอ้ยค้างค้าง เดี๋ยวไอโมเดี๋ยวขอออกไปผจญภัยกันนะ
กินบนบ้าน
ผจญภัย ดูที่จะมีอะไรบ้างเราเป็นเราเป็นตากล้องนะเนี่ย ไอโมเองสร้างบ้านเมือง
ไม่โหดมากเลยดิกูกูกูเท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 น้ำท่วมท่วมท่วมบ้านเลยท่วมท่วมกับ
<laughs>
creeper
แป๊บนึง เดี๋ยวออกไปหาไม้กันนะ มีไม้ยังเห็นหมู่บ้านอยู่เลยอยู่นู้นเลย
กินน้ำหมดแล้ว
เออจริงว่ะ ไอโม รู้แล้ว เราควรตั้งชื่อแมปนี้ว่าแมปเอาชีวิตรอดนรกทะเลทรายร้อยวัน มันมีแต่
นรกมีก้าหนึ่งร้อยวัน
<laughs> มันมีมันมีแต่พวกทะเลเอ้ยทะเลทรายเอ้ยมันมีแต่ทะเลทรายมันไม่มีอะไรเลยนอกจากพวกถ้ำในทะเลทรายอย่างเงี้ย ที่มันอยู่ด้านล่างสูง
ก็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 จริงไป
จริงไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ทะเลทรายมันว่างเปล่าหาไม้ยากมากเลย มันได้แค่กิ่งไม้อ่ะเอ้ยได้ไม้ท่อนใหญ่ๆไม่รู้ครับ
มาดูวันว่ากี่วันแล้วเฮ้ยสี่วันแล้วติน
จริงสี่วัน เอ๊ะ อยากรู้เองไปกดตรงไหนเนี่ยทำไมอยู่ดีมันขึ้นวันเนี่ย เอ้ย
เออ ตรงเกมอะเรื่องไปอะ ตึงไง
เราก็ใช้ command block ตั้งนานเออ อุ้ยถ่าน อุกกาบาตตกนี่น่ะ
โอ้บ้านตรงพลังบ้านอันอันเนี้ยบ้านตรงพลังไม่มีใครเข้ามาได้
โอ้โห ภูเขาขนาดบึมบึมบึม เรามาอยู่ไกลมากแต่เราก็ไปไหนไม่ได้ที
อะไรเบิ่มเบิ่มอะไรเบิ่มเบิ่ม
<laughs> โอ้ยเหนื่อย อะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ
บ้าน
มืดเลยโอ้จะมืดแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
เออไม่นะจะมืดแล้วเราเจอ
เข้าบ้าน
เราเจอปราสาทอยู่ตรงหน้า มันชื่อว่าพีระมิดจมดิน
เข้าบ้านแล้ว
พีพีระมิดจมทรายมากกว่า
ฮะ
เป้าหมายออกมาหาไม้ไม่สำเร็จ
กี
โอ้
บีดีโบ
คว้าน้ำเหลวอีกแล้ว กลับหมู่บ้านแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว กลับหมู่บ้านดีกว่า
เป็นมอย โอ้
โอ้ไม่นะ
ยบอย
ไม่ครับ
บอย
ไม่รู้ไปไหนเพราะอัดคลิปแล้วมันค้างเลยอะ ตอนแรกมันลื่นมากเลยนะ โอ้โหเสียงเสียงอีกแบบตัดตัดค้างๆมากเลยตอนเนี้ย ค้างค้างตัดตัดค้างค้าง ตัดตัดค้างค้างตัดเอออะไรลอยได้อยู่บนภูเขา ตักตักค้างค้างตักตักค้างค้างตักตักค้างค้าง ตักค้างค้างตักค้างค้างตักค้างค้าง ตักตักค้างค้าง ตากแล้วก็ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเจอซอมบี้แล้วไม่เอาแล้วไปเว้ยเว้ยเว้ยโอ้ยแมงมุมด้วยโอ้ยตกเหวด้วย เว้เว้เว้ไม่เอาแล้ว ซอมบี้ชาวบ้าน ดูดูแค่นั้นไปหมดเลยอะ เพราะเราเสี่ยงการเอาชีวิตรอดไหมครับตอนนี้ค้างมาก
กลับ กลับเนี่ยเนี่ยปลอดภัยหน่อยเนี่ย บ้าน
น่าเจอแล้วหมู่บ้านเห็นไหมบอกแล้วกลับมาได้ทัน อุ้ยเจออะไรอยู่ อุ้ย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 ตกใจ บุ๋มบุ๋มบุ๋ม player สี่ เองทำอะไรอ่ะ sleep ป่ะ
กดผิดอีกแล้ว ว้ายกดผิดเรียบร้อยเรียบร้อยออกแน่เรียบร้อยเรียบร้อย
ว้าว ทุกคนไอหมู เพราะว่าไอหมูเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบ
พ่อเลย
นี่อะไรอ่ะอยากรู้ เองทำอะไรบ้านเราอ่ะดูดิ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ต้อง บอกไม่ได้เลย
มาตรการ creeper ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอย่างเงี้ย
แล้วก็เด่นเพราะเพราะเพราะว่า creeper เปิด
แค่คือขอดำมาเลย แค่เองแค่เองปิดประตูแล้วก็ปิดหน้าต่างให้หมดแค่นี้ก็ได้นะไม่ต้องไปป้องกันอะไรนะ แค่นี้เองก็ทำได้แล้ว
สมมติว่าเราตายแล้ว
ได้เตียงแล้วนะ เตียงทิ้งเลยเปลี่ยนเตียงนี่ เตียงเอาเอาเตียงนี้ไปไปโยนไปโยนให้ปลากิน นอนนอนนอน
คือปลากิน
ไปไหนมืดแล้ว ดิน ดินหมดแล้วโอ้ย ดินโดนกินมาแล้ว
บ้านแค่นี้แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่เอามาด้วยนะ ไปนอน เอ๊ตื่นแล้ว เตรียมเตียงไว้ก่อน ซอมบี้ กระดูกมันวิง เนื้อปลากระถางต้นไม้ ก็เอามา
โอ้โห
เอ้ย เข้าสู่วันที่ห้าแล้ว ทุกคนก็ได้เห็นตรงแถวหน้าจอนะว่าจะเป็นอย่างนี้ เดย์วันที่ห้าแล้ววันนี้ เพิ่งวันที่ห้าเอง
วันที่หนึ่ง แล้วแล้วเวลานี้เสร็จแล้วอยากรู้
โอ้ไอโมไอโม creeper ไอโมไอโม creeper bye bye นะไป creeper มาแล้ว bye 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 bye
เนื้อหรอกช่วยกูมองคนละ ไอ้พี่ป้านี่หน่อยสิ
creeper มาจ้องเองอยู่อะ
มาแล้วมาแล้วมันระเบิดบ้านกูได้เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยเองเนี่ยไหมมันเข้าไม่ได้เลยไหมเห็นไหม
ไม่เจอสุดโกง ฉันเห็นแกจะ creeper
เห็นไหมเนี่ยมันเข้าไม่ได้เนี่ย
อุ้ยค้าง
ติดกูลืมกูลืมว่ากูมีกูมีดาบไดมอนด์นี่หว่ากูจะไปฆ่ามัน เขาห้าก่อนนะ
เรียบร้อยไอโมโดนระเบิด เอ็งไป
เนี่ยไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่สงสารเลยดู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 
เอ็งเอาดาบเพชรนั่นไหนเนี่ยนะ
ดูดูดู นี่ดาบเพชรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อ๋ออ๋อไปไปลงไปลงไปลงถ้ำไปลงถ้ำเมื่อเมื่อหนึ่งล้านปี
แล้วไม่มีที่ขุดอะไรเลยแล้วมันมาได้ไง
อ๋อกู กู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 คุดนี่ลงไปแล้วแล้วแล้วกลับขึ้นมา
โอ้โหบ้าเอ้ยอ๋อไอ้ถ้ำนั้นเห็นอยู่ ไดมอนด์ซอสไปเสกหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นเราเลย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 
แล้ว
เลย
เราหิว เราหิวแต่ขนมปังเราใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยกูกูมีกูมีกูมีหกสี่อันนะ
โอ้โหขนมปังหนึ่งแพ็คมันค้าเป็นไงของมันก็ไม่รู้ อ๋อก็จริงข้าวหมู่บ้านนี้มันเยอะ
โอ้กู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 ขโมยข้าวชาวบ้านแล้ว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 ก็มัดรวมกัน เอ้ยไปแล้วเป็นลงถ้ำแล้วกูตึง
เฮ้ย
ปินย้ายย้ายย้ายปินย้ายพักไหม
ฮะ
ย้ายที่พักไหม
ย้ายไปไหน
กูหาไปหาดินดินปอมปอมอะ ฮะ
โอ้ย
พี่ม้าจะไปโอพี่ม้า จะไปโอพี่ม้า
มัน มันมันทักอะไรมาตอนนี้ โอ้ยค้างเลย
เฮ้ย เจอแมนชั่นเจอแมนชั่น
ฮะ
เหรอวะเหรอวะไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนทับมาค้างเลยโอ้ย
ติน
ฮะ
มาเร็วกูกูอยู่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 ที่เออ อมจังโก้
จังโก้
ที่มันนุ่นป่ามีตอน เฮ้ยใจเย็นดิแอมลีฟ
แอมลีเตอร์อย่าเพิ่งส่งมา
ที่ไหนมาบอก เล่น เจอกูเจอกูเจอไบโอมจังโก้มาเร็ว
ไหนอะ
ไป เก็บเตียงเก็บ เตียงกูหน่อยไปเก็บเตียงกูหน่อยเก็บเตียงกูหน่อย
คืออยากรู้เองไปทางไหน โอ้ยโอ้ค้างเลย นิสัยนิสัยแปลกมากเลย
เตียงบ๊ายบายเตียงแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเก็บเตียงแล้วไก่
มันมันส่งมาคำว่าบ้าบ้าบอๆออกมา
เตียงบ๊ายบายบ๊ายบายมา จริงเก็บเตียง
อย่าไปมองหน้ามันอย่าไปมองหน้ามัน
เรื่องไม่ได้แบบ กูไม่สนอ่ะ ไม่ดับเพชร
ถ้าถ้าเองเองไปมองหน้ามันคือเองหาเรื่องมัน อย่าไปอย่าไปมองหน้ามันก็บอกแล้วอย่าไปมองหน้ามัน มันตีเราต่อ มันตีฉันต่อแล้ว
นี่คือบอส
มัน แกแพร่ระบาดให้ชิกับฉันนะตอนนี้ฉันค้างมาก ทุกคนอาจจะไม่ชอบสิ่งนี้เพราะค้างมากๆ ไม่ไหวละ
เหี้ยไม่หลบกู
ตายดีกว่า
ว่าโบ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 
ค้างมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะ ว้ายบ้าเป็นคนบ้าเลย
เออแล้วโอ เค
อัดคลิปสนุกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มีมันจะส่งอะไรมาเต็มเลย ขอพักกันไหม
เออเฮียมันคนปัญญาอ่อน
ค้างมากเลยบ้างนะ
อ๋อกูแล้วบ้านบ้านบ้านเราป้องกันแล้วเราบ้านเราป้องกันคลิปเปิดอะไรเอนเดอร์แมน
เองขนเหล็กไปด้วยเอาเหล็กไปด้วยถ้าถ้าจะย้ายถิ่นจริงๆอ่ะ วิโมมันเก็บอะไรไป
ตามมาควายไม่ตามมาว้ามึงเองก็ได้ควาย
<coughs> อุ้ย ไม่ทำไมกระบองเพชรเต็มบ้านเลยเนี่ย
อ๋อกูวางเองความมันเลย
เออ เออ เออ
นี่มานี่โอ้ยทำผิดแล้วทำผิดแล้ว
เว้ย ตรงนี้แหละที่ที่เราโดนเอเนแมนฆ่า
มันหายไปแล้ว
โอ้ค้างค้างเลยไม่เอาอย่างงี้ค้างอะไรอย่างงี้ ถ้าใครเดินก็ได้ไม่วิ่งนะ อย่าค้าง
จังโตวายไม่ตามมา
อู้หล่ะล่า ดูยี่มาตั้งนานแล้ว
ไหนตามมา
อันนี้มันป่าดงดิบดิ
ใช่อะ
ป่าชื้น
ที่ ชอบเลยมีไม้ด้วย
จริงมีไม้ ตรงนี้ทะเลทรายอย่างเยอะอะโอ้ยค้างโอ้ยโอ้ย แสดงว่าเราก็เปลี่ยนหน้าหน้าปกได้เลยดิถ้าเรามาเจอตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราเจอหมู่บ้านใหม่นะ
ใช่
อะบูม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  อะบูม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  บูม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 โอ้ยจมน้ำช่วยด้วยอ้อจมน้ำ พี่โมช่วยด้วย
โอ้โอ้
พี่โมช่วยด้วยขี้โมช่วยด้วยจมน้ำ ขี้โมช่วยด้วยจมน้ำ ไปกัน โอ้ย ไป อยากไปที่ไหนเนี่ย บูมบูมต้องมีเรือนะโอ้ยค้างไม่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 
เหี้ยน้ำป่าป่า มี
อู้ดีนะไม่มีปลาปิรันย่า
นี่นี่นี่เอาเอาอเมอเมตอนในในเรียวไลฟ์
เออก็ยังสวยนะอย่างเงี้ย
ตอนนี้อเมซอน
โอ้ย คนดูคงจะไม่ชอบมากหรอกเพราะมันค้างมากๆตอนเนี้ย พวกมันทักมาไม่หยุดเลยอะ
อเมซอนตึงจัด ไม่ใช่ไม้ว่ะไม้ปลอมไม่ใช่นี่คือไม้ปลอม
<laughs> มันเป็นรากต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งเอ้ยเอง
ไม้ปลอม
ปีน ปีนขึ้นไปข้างบนดิปีนเถาวัลย์ขึ้นไปข้างบนเผื่อเจออะไร เผื่อเจอไบโอมอื่นบ้าง
เจอเจอ
โอ
เจอ้ขี้หมา
ย น่าโมโหไหมเนี่ยค้างๆเงี้ยพวกมันเนี่ย อิงไม่ใช่คนถ่ายคลิปเอง โอ้ยโอ้ย
เอออ๋อปีนปีนปีนน้ำมาปีนน้ำมา
เองไม่ใช่คนถ่ายคลิปเองไม่รู้หรอกว่ามันดูน่าน่าโมโหแค่ไหนเวลามันทักมาแล้วมันค้างอะ เองคงไม่รู้หรอก
ตีนกูเจอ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 ไอโอทะเลไทย
โอ้ยไบโอเทเลทราย ไบโอเทเลทรายเออขึ้นไม่ได้ค้าง มันขึ้นไม่ได้ฉันค้าง
โอ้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 
ฉันฉันค้าง
เออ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 
ฉันค้างเกินไปก่อนจะขึ้นได้
นี่กูเจอกบด้วย
ฮะ
เจอกบ
<laughs> อึงอ่าง ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ทุบ นี่ ไปอะไรเนาะ เองจะว่าไป
โอ้ เออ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 
ไอโม
เออเออเออ
ไอโม เอง
อะไรฮะ อะไร
เองทำเองเองเองทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ก็ทุบทุบบล็อกไอ
ทำอะไรทำอะไร
ทุบบล็อกลากทิ้งแล้วก็ขึ้นมาไงทำไมเองเองเทน้ำเลย โอ้ยมันค้างมากๆเลย ขอโอกาส คลิปหน้าถ้าถ่ายหวังหวังว่ามันจะไม่ค้างอย่างนี้
นี่ไงมันมันชอบมุกจ้า
โอ้ย เออ
โอ้ยเหี้ย มันเคยเลย
โอ้
มาแล้วมันเคยตีน
จะมืดแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ยค้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนนอนนอนต้นไม้ต้นไม้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ววันที่ห้าแล้วไม่ไหวแล้ว
ยังมีมีในการป่า
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าทำไมมันจะค้างได้ขนาดนี้ โอ้ไม่นะ มีคนหนึ่งนอนไปแล้ว เอ็งนอนที่ไหน
มันเตียง
เราไม่ได้เก็บเตียงไปด้วย เออเออ